สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกท่านนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ FC ใหม่ FC เก่า Super Thanks ช่องของเราน่ารักกันมากๆนะคะ วันนี้มาดูความรักล้วนๆว่าจะเป็นความรักของใครจะวิ่งเข้ามาวันนี้ฟังได้ทุก สถานการณ์ยินดีต้อนรับนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฟังเพื่อบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมฟัง เป็นอรนดอมพลังงานโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใด สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจทิ้งไว้ณที่นี้นะคะเนาะ ความรักแบบไหนที่คุณจะได้เจอเร็วๆนี้ คุณจะรู้สึกมีแรงจูนเข้าหากัน ชอบฝันถึงกันหรือเปล่าคะ พลังงานคู่โซมีดกันก็ได้ตามหากันจนเจอก็ได้มาดูกันว่าเป็นยังไง คุณจะรู้สึกมีความ คุ้นเคยมีแรง ดึงดูด กดแรงดึงดูดกันประมาณนั้นนะคะ รักใหม่ เป็นเรื่องคนสองคนถ้าคุณเจอ เขาคนนี้คุณจะรู้สึก มีความรู้สึกผูกพัน รู้สึกแบบดึงดูด เขาคนนี้ เป็นรักใหม่ให้คุณ เร็วๆนี้ด้วยนะคะคุณขาพลังงานของคุณที่จะได้เจอ รักใหม่ เร็วๆนี้ถูกใจคนโสดแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณโสดมา นานแค่ไหนวันนี้พลังงานของคุณคุณจะได้เจอรักใหม่ เร็วๆนี้ด้วยนะคะ รักใหม่ของคุณเร็วๆนี้เขาเป็นใคร เขาทำงานอะไร รูปร่างหน้าตาแบบไหนมาดูกัน เขาเป็นใคร ว้าวตรงกับหัวข้อเลยคุณค่ะ รักใหม่ของคุณเป็นรักไร้เงื่อนไขรักที่บริสุทธิ์ เขารักคุณแบบรักมากรักเหลือเกินรักจนล้นใจ จะมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณ เร็วๆนี้นะคะ หรือ ใครบางคนอาจจะมาขอคุณมั่นหมายแต่งงานแล้วก็มีน้องมีบุตรด้วย พลังงานที่แบบคุณกับเขาจะได้เจอรักใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตรักใหม่ ที่คุณรอคอยปรารถนาคนดีที่คุณรอคอย ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะเนาะ คุณแบบ เอาเป็นว่าพลังงานของเขารู้สึกมีความผูกพันชอบฝันถึงคุณอย่างที่ว่านะคะเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตรักใหม่กับคุณเขาอยากจะมีชีวิตรักที่ดี เป็นรักไร้เงื่อนไขเร็วๆนี้เป็นรักใหม่ คล้องจองกันเลยนะคะหนึ่งถ้วยออกมาการเริ่มต้นความรักใหม่ คนที่จะได้เจอความรักโอ้โห คุณขาไพ่พลังงานวันนี้คนที่จะได้ถูกขอ เป็นแฟน ขอมั่นหมายแต่งงาน ไม่ว่าคุณจะรู้จักเขาหรือยังหรือยังไม่รู้จัก รักใหม่ครั้งนี้ เขามองการไกล มองระยะยาว เขาจะมาเป็น ภรรยาสามี มีความมั่นคงในชีวิตของคุณ เป็นความรักที่แบบไว้ใจได้ พบความสำเร็จคุณจะได้แบบถูก ขอมั่นหมายแต่งงานแล้วมีบุตรเขาอยากจะมีน้องกับคุณมากคุณเป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบ ให้ความอบอุ่นเป็นสามีภรรยาที่แบบใจบุญใจดีนะคะเนาะ ถึงขั้นแบบว่าคน บาง พลังงานวันนี้ คุณจะได้เจอ ใครสักคนจะมาคุกเข่าถึงไม่คุกเข่าเขาจะมาพูดคุยกับคุณเปิดใจ กับคุณขอคุณ เป็นแฟนมั่นหมายดีไม่ดีก็ขอแต่งงานเลยพลังงานของเขาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู งานวิวาห์เกิดขึ้นงานมงคลเกิดขึ้น การงานเขามั่นคง มาแบบ ฉับพลันการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วทันใจ ประมาณนั้นแหละค่ะThe Tower มาดูกันต่อ เขากลัวสูญเสียคุณไป เสียดายถ้าคุณปล่อยให้คุณหลุดมือไป เป็นความรู้สึกที่เขาแบบ เหมือนแมวห่วงปลาย่างนะคะเนาะ เจอคนที่ใช่ ธาตุ ลมตุลกุลมิถุนก็มาเหมือนกับเป็นงูเกี้ยวแบบ ดาบเล่มนี้ไว้บ่งบอกคือความรู้สึกของเขาประมาณแบบ กลัวสูญเสียคุณไป เห็นไหมคะ กลัวคนมา ขายขนมจีบคุณ เหมือนกับ มดแดงเฝ้ามะม่วงประมาณนั้นนะคะเนี่ย อาการเขาแบบนั้นนะคะนะ มาดูเขาเป็นใครต่อ โอ้ หล่นออกมาเขาเป็นใคร คนที่แอบส่องคุณนะคะราศีกันทำอะไรทำช้าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งชอบปฏิบัติชอบสันโดษไม่ว่าเขาจะเป็นโสดมานาน แค่ไหนเราไม่รู้พลังงานของเขาวันนี้ค่อนข้างจะแบบเป็นคนดีคนหนึ่งมีเซนส์มีสัมผัสที่6มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเขาเขาแอบส่องคุณมาสักพักหนึ่งนะคะไม่ว่าจะส่องมา กี่เดือนกี่ปี กี่วัน เขาคนนี้จะเข้ามาเป็นไม้เป็นตะเกียง เวลามืดเขาจะเป็นตะเกียงเป็นแสงสว่างนำทางคุณไปสู่เป้าหมายที่พบความสำเร็จมีน้องมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีไม้เท้า คอย ปกป้อง take care ดูแลคุณ ไม่ให้คุณเดินผิดทางล้ม ประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นความรักที่แบบ ส่องคุณแล้วเขาอยากจะให้คุณแบบไว้ใจเขาได้ เขาเป็นคนดีไว้ใจได้ เขาทำอะไรทำช้าคิดไตร่ตรอง เพราะเขาอยากจะ ไม่ให้แบบความรักครั้งนี้ล้มเหลว เขามีจริงใจกับคุณจริงจังกับคุณ เขาจะปูพื้นฐานรากฐานให้รอบคอบ ให้คุณแบบไม่เร่งรัดคุณแบบผู้ใหญ่แบบใจดีใจเย็นประมาณนั้นแหละค่ะ เขาเชื่อใจได้ ชอบแบบสันโดษชอบสมาธิชอบแบบ อยู่แบบในโลกแบบ เขาอยู่ได้ด้วยตนเองด้วยนะคะเนาะเขาอาจจะผ่านประสบการณ์ เยอะแยะมากมาย ในชีวิตของเขา ประมาณนั้นแหละค่ะเขาเจอคนดี คนดีที่คุณรอคอยก็คือคุณวันนี้ หัวใจเขาเปิดอีกครั้งเขาพร้อมที่จะเริ่มต้น ชีวิตใหม่เริ่มต้นความรักใหม่กับคุณเขาเป็นใครอีก เนี่ย คุณขา พลังงานหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้า เขาแบบพร้อมที่จะพุ่งชนพุ่งจีบคุณทีเดียวนะคะคุณขาเพราะว่าเป็นคนที่แบบ รักแบบมีไฟแบบจะเริ่มต้นให้กับคุณจริงๆการเริ่มต้น เนี่ยค่ะความรักของคุณเขาแบบ คลั่งรักคุณมากจริงๆเอาวันนี้ หลงไหลในปลื้มคุณ เอาจริงๆคุณจะถูกขอเป็นแฟนและแต่งงานแล้วก็มีน้องด้วยประมาณนั้นแหละค่ะแบบมาแบบฉับพลันฉับเร็วเขาจะมาเปลี่ยน ชีวิตคุณพลิกหน้ามือเป็นหลังมือประมาณนั้นแหละค่ะแบบไม่ว่าคุณ โสดมานานแค่ไหนไม่ว่าคุณเขาโสดมานานแค่ไหน ที่สำคัญเขา รู้ว่าเขาต้องการแบบไหนยังไงเขารู้ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเขาโอ้โห หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้า มีการเซอร์ไพรส์มีการแบบ รอไม่ไหวแล้วนะคะความเงียบความ นิ่งของเขาส่องยิ่งส่องไม่รู้ว่าจะส่องนานแค่ไหนคือเขาเข้าใจคุณแล้วเขาจะเข้าแบบมาช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยใจเขาต้องการมาจากข้างในก้นบึ้งของหัวใจประมาณนั้นแหละค่ะเป็นพลังงานที่แบบบริสุทธิ์จริงๆนะคะเนาะ เป็นคนที่แบบเข้าใจโลกเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีประมาณนั้นแหละค่ะ <coughs> กำลังเดินหน้ามาหาคุณ การ พอเจอคุณเขาอาจจะแบบ ได้มุกออน จากพัฒนาการ จากที่เขาจมปักอยู่กับอดีตเราไม่รู้ว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาแค่ไหนแต่ณปัจจุบันเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตรักชีวิตใหม่กับคุณมีเป็นสามีภรรยามีลูกมีครอบครัวด้วยกันสร้างรากฐาน แข็งแกร่งแข็งแรงในครอบครัวของเขาเขาจะเอาประสบการณ์ ที่ผ่านมาเป็นครูสอนใจแล้วมาใช้ ปัจจุบันกับคุณประมาณนั้นแหละค่ะ ไพ่วันนี้ถึงแต่งงานจริงๆนะคะ เขาจะมาทุ่มเทเป็นสายเปย์ ให้ความรักความสุขความอบอุ่น อยากกินก็ได้กินอยากนอนก็ได้นอนถึงเวลาคุณจะได้เจอคนดีที่คุณรอคอย ถึงขั้นลงเอย เฉลิมฉลองการสังสรรค์แต่งงาน สิ่งไหนที่ไม่ใช่สิ่งไหนเขาจะไม่ถามเรื่องเก่าเรื่องเดิมๆว่าคุณเจออะไรมามั่งคุณผ่านอะไรมามั่ง เขาจะไม่ไปจู้จี้จุกจิกเขาจะไม่ก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัว ที่คุณเคยผ่านมา เขาเข้าใจทุกๆสถานการณ์เขาเป็นคนดีคนหนึ่งคุณเชื่อใจเขาได้วันนี้เป็นรักใหม่ที่คุณรอคอยเร็วๆนี้ด้วยนะคะเร็วๆนี้คุณจะถูกขอมั่นหมายแต่งงานประมาณขอคุณเป็นแฟน ว้าวใครสักคนแต่งงานปุ๊บก็จะมีน้องเลยนะเดอะซันโอเค สุดยอดไพ่วันนี้เป็นการที่เริ่มต้นแบบคุณจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีชื่อเสียงในแวดวงสังคม เขาจะยกย่องเชิดชูคุณให้คุณแบบ เป็นคนที่ใช่ เขาจะให้เกียรติคุณไม่มีใครที่จะ ไม่รู้จักเขาหรือคุณ เขาจะไม่ปิดบังอีกแล้วการ The Sun มาพร้อมแสงสว่างพร้อมเปิดเผยความจริงจังจริงใจ จะคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเขาพลังงานวันนี้ สุดยอดแล้วนะคะเนาะ คุณจะได้ลงเอยกับเขาคนนี้จริงๆเป็น The Sun แล้วนะคะ ไม่มีใครเหมือนคุณจริงๆ ไม่มีใครเหมือนคุณเพราะคุณ คือคนที่เขาเลือกเป็นรักครั้งใหม่ที่เขา ก็อาจจะตามหามาทั้งชีวิต จากที่เขาปิดกั้นความรู้สึกของตนเอง ว่าไม่ศรัทธาในด้านความรัก แต่พอมาเจอคุณ คุณมีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนา มีอะไรบอกไม่ถูกที่เขาแบบค้นพบในตัวตนของคุณ ประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณทำให้หัวใจเขาเต้นแรงผิดปกติเมื่อเจอหน้าคุณ คุณอาจจะรับรู้ได้ คุณอาจจะไม่รับรู้ได้ คุณอาจจะรู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขา ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ ถึงอนาคตขั้นแต่งงานและมีบุตรเป็นความรักที่มั่นคงไปถึงบั้นปลายชีวิตประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณเป็นราชินีของเขา เขารักคุณมั่นคง เขาตกหลุมรักคุณแล้วนะคะ เขาโฟกัสแต่เรื่องราวระหว่างคุณ ประมาณนั้นล่ะค่ะ ความรู้สึกแบบคุณนิ่ง ยิ่งนิ่งคุณมียิ่งแบบมีความสุข คุณมีความสุขอยู่ในครอบครัวของคุณ10เหรียญ คุณเติมเต็มให้กับตัวเอง คุณคิดพลังงานบวก นั่นล่ะค่ะ เขาอยากจะเข้ามา ยิ่งเขาเป็นเดอะซัน เขาอยากมาเติมเต็มให้คุณ คุณกับเขาจะแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จัก มีเกียรติ ผู้คนจะยกย่องเคารพคุณ คุณจะมีบารมี ถ้าคนนี้เขามีบารมีของเขาอยู่แล้วในแวดวงสังคมเขาเป็นเดอะซัน หรือคุณก็ได้มีบารมีแวดวงในสังคมคุณ ผู้คนจะให้เกียรติคุณ ผู้คนจะเกรงขามนับถือคุณ ประมาณนั้นล่ะค่ะ ดึงดูด คุณอาจจะได้เปิดบริษัทเป็นนักธุรกิจของตนเอง ถ้าเขาเป็นเดอะซัน เป็นเดอะซัน แล้วเขาก็คุณเป็นราชินีของเขา เขาอาจจะแบบการ take action แล้วนะคะ เอาเป็นว่าเขาคนนี้โฟกัสแต่เรื่องของคุณคิดถึงแต่คุณประมาณนั้นแหละค่ะ เขาได้เลือกแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาณวันนี้ณเดี๋ยวนี้ณตอนนี้ คือเป็นคนที่แบบเลขนำโชค ขอดูหน่อยสิคะว่า คุณกับเขาเลขนำโชคของคุณก็ได้มาดูกัน 39เนี่ยค่ะ เขายอมแพ้ใจคุณ หมายเลข 26 หมายเลข 12 ความสงบความสุขุมความเฉลียวฉลาดของคุณ คุณอยู่ยังไงคุณก็ดูดี คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขามาก ทำให้หัวใจเขาแบบเต้นแรง อยากจะพุ่งชนพุ่งจีบมาทีเดียวประมาณนั้นแหละค่ะ เขายอมแพ้คุณ เพราะเขาตกหลุมรักคุณ การสร้างแบบอยากจะสร้างพื้นฐานสร้างอนาคตไปกับคุณถึงขั้นบั้นปลายชีวิตประมาณนั้นแหละค่ะ เรามาดูกันว่าไพ่ ความสุขจะบอกอะไรอีก กับคุณ <laughs> มาดูกัน เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าคุณนะคะมาถูกเวลา เขาเจอคนที่ดี ที่เขาตามหาทั้งชีวิตแล้วนะคะ เขาอยากจะลงเอยอยู่กับคุณ ดอกไม้สวยๆ ย่อมอย่างคนสวยๆหล่อๆ เช่นคุณ มีให้มองเสมอ ถ้าเขาไม่คว้าตอนนี้ก็จะเสียโอกาสไปประมาณนั้นแหละค่ะ กลัวกลัวอย่างเดียวเสียโอกาสเสียคุณไปประมาณนั้นแหละค่ะ ไพ่ก็ออกมาเนาะ Det finns alltid blommor för den som vill se den <laughs> ความรู้สึกว่า ฟ้าหลังฝนนะคะ คนดีๆ เช่นคุณนะคะ มีอยู่จริง แล้วเขาก็ตามหา แล้วเขาก็ค้นพบว่าคุณคือคนที่ใช่ <laughs> มาดูกัน นางฟ้าบอกอะไรอีกคะ บางทีบางครั้งคุณก็ไม่มั่นใจหรือเปล่าคะ หรือเขาอาจจะไม่มั่นใจว่า คุณจะรับปากเป็นแฟนกับเขาไหม ประมาณนั้นแหละค่ะ เขาอาจจะแบบรอจังหวะ รอส่องคุณไปอีกมั้งคะเนี่ย สถานการณ์จะดีขึ้นแน่นอน ถามเทวดาของคุณ ถามความรู้สึกที่สำคัญนะคะเนาะ เขาไม่สามารถบังคับใจคุณได้ คุณไม่สามารถไปบังคับใครได้ ที่สำคัญคนสองคนมาเจอกัน คือมีกฎแรงดึงดูด คุณเป็นคู่กัน คู่อดีตชาติตามหากันจนเจอ หรือปัจจุบันนี้ เมื่อถึงเวลาจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหวี่ยงเขาคนนั้นมาถึงคุณเมื่อถึงเวลา ถ้าคุณ มีบุญสัมพันธ์กัน ถ้าคุณเป็นคู่กัน ไม่ว่าคุณอยู่จุดไหน ซีกไหนของโลกใบนี้ ถึงเวลาคุณก็มาเจอเขาอยู่ดี ประมาณนั้นแหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณขอให้พบเจอแต่ความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย